สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะสิ่งหนึ่งนะคะที่รอนานมาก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 แล้วก็ตั้งใจอยากจะมาเอาไว้ประดับบนเตียงมากๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก่อนได้มาเนี่ยก็ต้องบอกกันว่า คนที่เป็นแรงบันดาลใจในการสั่งนะคะก็คือน้องแจมินวง NCT นั่นเองค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ตัว delay cam น้องนะคะได้ออกมาเนาะก็ปรากฏตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาบนเตียงน้องนะคะ นั่นก็คือเจ้าบันนี่นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะรู้เนี่ยว่ามันเป็นไซส์อะไรสีอะไรเนี่ย ในชาวทวิตเตอร์นะคะก็ได้มีการถกเถียงกันมากเลยว่า น้องเป็นสีเบจค่ะ น้องเป็นสี silver ค่ะ น้องไซส์สามสิบเอ็ดค่ะ น้องไซส์สามสิบหกค่ะ สุดท้ายนะคะก็เหมือนจะมีคนสรุปมาเนาะว่าน้องเนี่ยเป็น ตุ๊กตา สีเบจนะคะไซส์สามสิบหกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ได้ลองสั่งมาดูแต่ว่าก่อนที่จะสั่งเนี่ยเราก็ ลังเลอยู่มากๆค่ะว่าจะสั่งช็อปไทยดีหรือว่าจะกดเองดีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ดูเปรียบเทียบหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวราคาตัวระยะเวลาหรือว่าการขนส่งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งราคาช็อปเนี่ยตัวเนี้ยมันขายอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าตอนเรากดเองเนี่ยราคาที่เรากดตอนตัด rate ตอนนั้นเนี่ยมันแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รวมส่งนะคะ ค่าส่งรวมส่งด้วย ก็เลยคิดว่าเออเออไหนๆเราจะ pre-order กับทางช็อปไทยเนี่ยก็ต้องรออยู่แล้ว เราก็เลยโอเคโอเค ยังไงก็ลองสั่งมาก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่เคยสั่งของจากทางฝั่งยุโรปเหมือนกันนะคะ นี่คือสั่งตรงมาจาก London เลยตื่นเต้นมากๆโอเค แล้วก็ก่อนสั่งนะคะ ก็ได้หาข้อมูลมาเยอะหลายที่เลย เพราะว่าเราก็ไม่เคยสั่งเนาะ ก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาเนี่ย ระยะการขนส่งเนี่ยมันจะนานมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ลอง search หาอ่านตามพันทิปอ่านตาม ทวิตเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขนส่งมาประมาณ สิบ สิบสอง วันไม่เกินนี้ค่ะ แต่ว่าเรารอไปทั้งหมด ยี่สิบ วัน ทำไมนานขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจได้เนาะด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้การขนส่งเนี่ยมัน delay มันล่าช้ากว่าปกติได้ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะในวันนี้นะคะ เราก็ได้น้องมาแล้ว เป็นพัสดุนะคะที่ส่งตรงจาก London แต่ว่าก็จะเป็นสภาพถุงพลาสติกแบบนี้ เราก็สงสัยอยู่ว่าทำไมค่าส่งมันถึงแค่ สี่ ยูโร ก็เพราะว่าน่าจะเพราะว่าน้องมันมาเป็นพลาสติกอย่างนี้นี่แหละค่ะ ทำให้ค่าส่งเนี่ยมันถูกกว่าส่งเป็นบล็อกเนาะ ยังไงวันนี้เราก็ได้น้องมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง เย้ นี่นะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า เราจะดึงเทปเลยเนาะ ดึงเลย กาวค่อนข้างแน่นหนาเลยนะคะ โอ้แน่นมาก เอือ มาแล้วให้ดูกันก่อนโอ้น้องมาเป็นถุง นี่น้องใส่ถุงผ้ามานะคะ มีกระดาษอะไรให้ด้วย อ่าเป็นตัวนะคะ ตัวเหมือนเป็น receipt ของเขาเนาะว่าสั่งตัว เป็นตุ๊กตา Beige Bunny มานะคะไซส์สามสิบหกเนาะแล้วก็วันที่สั่งนะคะสั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม จะส่งนะคะวันที่ยี่สิบห้านะคะแล้วก็มาถึงเรานะคะวันนี้วันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ นี่ตัวนี้เป็นการ์ดนะคะที่เราสามารถที่จะขอ request นะคะให้เขาเขียนมาให้เราได้เขาก็เขียนมาให้เราด้วยรูปแบบผนึกมาอย่างนี้เลยอะ แกะนะ ยิง เจน ทุกคนมันดูไม่ค่อยลงทุนเลยอะเรานึกว่าเขาจะเขียนเป็นแบบลายมืออะไรมาให้อย่างเงี้ยอันนี้เหมือนเขาปริ้น แล้วก็แปะมาให้เลย เป็นข้อความนะคะเป็นเหมือน gift card ที่เราสามารถที่จะ request ให้เขาเขียนได้เนาะแต่ว่า เรานึกว่ามันจะแบบเอ้ยเป็นลายมือน่ารักน่ารักเขียนฟอนต์น่ารักน่ารักมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็คือปริ้นแต่แบบดูดิไม่เท่ากันด้วยข้างๆอ่ะอืมไม่เป็นไรค่ะไปดูน้องตุ๊กตากันดีกว่า มาแล้ว น้องมารูปร่างในถุงแบบนี้นะคะ เอาไปก่อนถุงน่ารักมากมีแบบ detail ลายมีน้องกระต่ายเพนกวินต่างๆ นี่ข้างหน้านะคะก็เขียนว่า Jellycat London นี่เผื่อชมพระเอกกันแล้วนะ อ้ายน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะทุกคนอ้ายนิ่มมากเลยอ่ะ สวัสดีนะ ทาดา นี่สมาชิกใหม่ของห้องเรานะคะ น้องคนนี้น่ารักมากทุกคนตัวนิ่มมาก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  detail ของมันนะคะก็คือตรงจมูกเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีหางสีขาวด้วยน่ารักมากๆไซส์นี้กำลังพอกอดเลยนะคะผู้หญิงกอดเนี่ยกำลังกำลังน่ารักเลยอะ สำหรับน้องแจมินเนี่ยคิดว่ามันอาจจะตัวเล็กไปนิดนะเวลาน้องกอดอะไรเงี้ยน่ารักมาก ทุกคนคะยังไงก็ไปสั่งตามกันได้นะคะเพราะว่าราคามันก็จะถูกกว่าช็อปไทยเนาะแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะแล้วก็เราไม่เสียภาษีนะเพราะว่าสั่งมาเนี่ยรวมส่งแล้วมันก็ไม่ถึงพันห้าเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่เสียภาษีแน่ๆ ยังไงก็ลองไปสั่งตามกันได้นะคะ อย่าลืมไปรับน้องมาอุปการะกันนะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย